สวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมก็จะมาแจกรหัสอินเทอร์เน็ตฟรีนะครับทุกคนของเครือข่าย TrueMove H นั่นเองนะครับอัปเดตนะครับทุกคนแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับทั้งหมดอยู่ที่ 5 ตัวเลยนะครับสามารถสมัครใช้งานได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับผมที่ใช้ของเครือข่าย TrueMove นะครับไม่ว่าจะเป็นซิมเติมเงินหรือว่าซิมรายเดือนนั่นเองนะครับผมแนะนำให้ทุกคนกดสมัครให้ครบทุกตัวเลยนะครับหวังว่าจะมีสักตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานกันได้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครนะครับผมที่สนใจนะครับเดี๋ยวเรานะครับผมไปดูตัวแรกกันเลยนะครับผมสำหรับตัวแรกนะครับกดดอกจัน 878 ดอกจัน 829 957 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับเป็นอินเทอร์เน็ตนะครับผมให้มาอยู่ที่ 100 MB นะครับสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะครับเป็นเน็ตนะครับผมแบบไม่ลดสปีดด้วยนะครับแต่ว่าถ้าหมดจำนวนแล้วอาจจะหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับผมใช้ในยามฉุกเฉินนั่นเองนะครับเพราะให้จำนวนอินเทอร์เน็ตมาน้อยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 2 กันบ้างนะครับสำหรับตัวที่2นะครับผมกดดอกจัน 177 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับผมเน็ตความเร็ว 150 KB นะครับก็นะครับทุกคนเป็นเน็ตนะครับผมแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับสามารถนะครับผมใช้งานได้อยู่ที่ 60 นาทีหรือว่า 1 ชั่วโมงนะครับตัวนี้นะครับผมก็ใช้พื้นฐานนะครับที่ไม่ต้องการความเร็วสูงมากนะครับอย่างเช่นนะครับผมส่งข้อความหรือว่าเช็คข่าวเบาๆอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 3 กันบ้างนะครับตัวที่ 3 กดดอกจัน 878 ดอกจัน 4000 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับให้อินเทอร์เน็ตมา1กิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 1 วันนะครับที่สำคัญนะครับเน็ตไม่ลดสปีดเหมือนกันนะครับผมเต็มสปีดเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 4 กันบ้างนะครับตัวที่ 4 นะครับกดดอกจัน 900 ดอกจัน 7162 สี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับผมอินเทอร์เน็ต 10 กิกสามารถใช้งานได้อยู่ที่ 7 วันนั่นเองนะครับเป็นเน็ตแบบไม่ลดสปีดด้วยนั่นเองนะครับทุกคน 1 อาทิตย์เลยนะครับผมก็นะครับผมคุ้มมากนะครับสำหรับอินเทอร์เน็ตตัวนี้ใครที่ได้นะครับผม SMS ยืนยันก็ดีใจด้วยเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายกันบ้างนะครับตัวสุดท้ายกดดอกจัน 808 สี่เหลี่ยมสำหรับตัวนี้นะครับจะให้อินเทอร์เน็ตมานะครับผมอยู่ที่ 15 กิกนะครับสามารถใช้งานได้นะครับทุกคนสูงสุดอยู่ที่ 30 วันหรือว่า 1 เดือนเลยนั่นเองนะครับลองกดสมัครกันดูได้เลยนะครับผมแนะนำทุกคนกดสมัครให้ครบไปเลยนะครับหวังว่าจะมีสักตัวหนึ่งที่สามารถใช้งานกันได้นั่นเองนะครับผมใครได้ตัวไหนนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับทุกคนของเครือข่าย TrueMove นะครับโดยตรงนะทุกคนผมแนะนำให้มากดรับอินเทอร์เน็ตในแอปของ True ID หรือว่า TrueMove นะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับผมได้แน่นอนนะครับนี่นะครับคำว่า True Point แลกเน็ตนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เราต้องล็อกอินให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็จะเห็นตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะครับผมอันนี้ที่ผมแนะนำนั่นเองนะครับ สามารถรับอินเทอร์เน็ตได้2กิกใช้งานได้อยู่ที่ 1 วัน ไม่ต้องใช้ point ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ0 point ในการแลกนั่นเองนะครับ กดรับสิทธิ์ด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับใครที่มีแอปของ TrueMove หรือว่า TrueID นะครับ ใครไม่มีให้ไปดาวน์โหลดมาได้เลยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้กับทุกคนเรื่อยๆทุกวันนะครับ